สวัสดีจ้า เอฟ ซี ทุกคนนะคะ มีสัญญาณมาย่าง ปลาดุก จะลาบปลาดุกกินนะคะ วันนี้เห็นไหม ย่างอย่าให้ย่างแห้งๆนะอย่าแห้งนะให้แบบว่าพอพอดีพอดีนะคะ โอเคนะคะเดี๋ยวไปเตรียมเครื่องลาบกันดีกว่าโอเคจ้า ก็มาคั่ว คั่วเออข้าวคั่ว สัญญาใส่ข้าวเหนียวนะ ข้าวเหนียวแล้วก็ ตะไคร้ แล้วก็ ข่าคั่วค่ะ คั่วไปเรื่อยๆนะคะ คั่วแล้วก็เอามาตำ คั่วแล้วก็เอามาตำจ้ะ จะได้หอมไง มันจะหอมถ้าคั่วแล้วมันจะหอมลาบปลานะมันจะหอมจ้ะโอเคเดี๋ยวสัญญาไปเตรียมอีกอย่างหนึ่งก่อนนะ ก็คั่วไปเรื่อยๆจนเหลืองๆค่ะ เดี๋ยวก็เอามาโขลก นี่ มันจะหอมค่ะ ข่า ข่า ตะไคร้ ข้าวเหนียว คั่ว ก็ตำข้าวคั่วนั่นแหละพร้อมกันไปเลยค่ะ จะได้หอมหอม จ้ะ เนาะ จ้ะ ส่วนยาก็แกะปลาที่ย่างไว้นะคะเอาแต่เนื้อนะคะ เอาแต่เนื้อธรรมดาเขาเขาเอาไปสับเลยส่วนยาคือไม่ค่ะเพราะว่าพ่อกับแม่เขากินด้วยไง นี่แกเอาแต่เนื้อมันนะจ๊ะ อืม เอาแต่เนื้อมันค่ะ อืม มันมาก แกเอาแต่เนื้อมัน ต้องให้มีก้าง <coughs> โอ๊ย ตรงท้องมันชอบมีก้างนะคะ แล้วก็เอาไปสับอีกทีหนึ่งเนาะ ก้างค่ะโอเคนะคะเดี๋ยวสัญญาแกะก่อนเด้อ เดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกทีหนึ่ง มามาทำกันเลยดีกว่าจ้า ก็ <coughs> ตั้งไฟนะคะ ตั้งไฟ ตั้งไฟจ้ะ ใส่น้ำลงไปนิดนึงนะคะอย่าให้มันมันมีมีแฉะค่ะ เพราะว่าให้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 ปลาดุกมันฟูนะคะ ใส่น้ำลงไปแล้วก็ คลุกเคล้าไปก่อนให้ปลาดุกมันมันฟูนะคะ ให้ปลามันให้ให้ ให้ไฟร้อนก่อน เห็นไหมคะ ขอผ้าหน่อยจับ ลมค่ะวันนี้ลม รู้สึกว่ามีก้าง เห็นไหม ให้ปลาดุกฟูนิดนึง จะได้แบบว่า เห็นไหมคะ นี่ไง อันนี้ก้างว่ะ แป๊บนึง มีก้าง ก้างเบ้อเลย กินแล้วติดคอ <laughs> นี่ค่ะ เห็นไหมดูสิ ลาบปลาดุกค่ะ แล้วก็ ดับไฟเลยนะคะดับไฟค่ะดับไฟ ก็มีส่วนผสมก็มีอะไรหรือเปล่าคะ ที่เราโขลกเอาไว้เนี่ย ข้าวคู่ข้าวคั่วแล้วก็ เอ่อ ตะไคร้ข่านะคะใส่ลงไปเลย ใส่ลงไปจ้ะ แล้วก็มี ต้นหอมหอมแดงซอยมะนาวแล้วก็ใบมะกรูดแล้วก็ใบยี่หร่านะคะ มะนาวอย่าเพิ่งใส่นะคะเพราะว่าเดี๋ยวมันเปรี้ยวมันจะไม่อร่อยเพิ่งใส่นะคะ โอเคค่ะใส่แล้วเนาะ นี่รวมกันเลยค่ะ นี่ลาบปลาดุกนะคะ ลาบปลาดุกนัวๆ คลุกเคล้าเลยค่ะ เห็นปะ ว้ายน่ากินนะ ใส่ทีหลังก็คือ มะนาวนะคะบีบลงไปไม่ต้องเยอะ ถ้าเปรี้ยวมันจะไม่อร่อยเนื้อ ปลาน่ะ ลาบปลาจะไม่อร่อยนะคะ ก็มีนะคะ ผงนัวนะคะใส่ลงไป พริกป่น ใส่พริกป่นนะคะแต่ซอนย่ายังไม่ใส่ เพราะว่าต้องตักให้เด็กก่อน <laughs> ต้องตักให้เด็กก่อน น้ำปลา น้ำปลาค่ะ เห็นไหม จ้า มะนาว มะนาว พริกป่นนะคะ กลัวเผ็ดนะ เผ็ดกลัวเผ็ดนี่ค่ะ เป็นอันเสร็จสิ้นนะคะนี่ ลาบปลาดุก นี่นะคะลาบปลาดุกนะคือเรียบร้อยค่ะลาบปลาดุก เดี๋ยวชิมก่อนเนาะ อร่อยจ้ะอร่อยแล้วค่ะลาบปลาดุกนะคะแซ่บๆนะคะนี่ แซ่บเลยค่ะโอเคนะคะ นี่พร้อมเสิร์ฟได้แล้วจ้า พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะนี่ กับผักต่างๆนะคะนี่อร่อยมากค่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ โอเคค่ะบ๊ายบายจ้า